อย่างที่บอกว่าเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาดนัดเนาะจบป หก นะคะ จบป หก ทีเนี้ยเรามาเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ การขายของอ่ะเราเริ่มขายได้ จากนั้นเราเริ่มพัฒนาเรื่องของการโพสต์ยังไงในสิ่งที่ครูพรสอนโพสต์ยังไงให้เปิดค่าการมองเห็น เราเริ่มแต่งภาพ เริ่มแต่งภาพเริ่มตัดคลิปวิดีโอของครูพี่พรนี่แหละ เกิดความชินนะคะ ชิน เพราะเราทำบ่อยๆ จากนั้นทุกคนคะก็เป็น ความรู้ของเราที่พัฒนาขึ้นในทุกๆด้านเนาะในทุกๆด้านเพราะเราทำต่อเนื่อง จากนั้น จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ เราก็เป็น ซี อี โอ ติดบริษัทนะคะ แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในทีมผู้ผลิตสื่อเพื่อนพเก้าไทยแลนด์ด้วยค่ะนะคะ นี่แหละคือ เราสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ แต่พอเราได้เรียนรู้เราทำได้